น้ำแข็ง
ใส่
<laughs> เอาใส่จอกนะ
ใส่ใส่
เออมันมีอยู่เนาะ
มันเด้น้ำแข็งอะ
เออแต่ว่ามันอุ่น
มาเด้อกินข้าวพี่น้องครับ แซ่บๆนำกัน
ยายกับมืออื่นแม่นะฮะไปซื้อ
อืม มื้อเช้าก็ได้ยามมื้อเช้าจั่งไป
ฉีดยาอย่างฉีดแล้ว มันบ่คือพริกเผาเด้เนี่ยพริกแกงน่ะ
อืม
พริกแกงแบบนี้มันบ่บ่มันบ่ได้
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
ต้องเป็นพริกเผายังสิแดกยังครึ่งยังงาม
นั่นแหละ แซ่บอยู่ดอก
แซ่บอยู่มันหั้งใหญ่ตัวกินพริกเผานะ
ลิ้นบ่งามบ่
สีบ่งาม
อืม
พริกเผานี่ออกแดงออกขุ่นๆแดงๆมันซ้ำหมดเลย
อืม
พริกเผาหมูพริกเผาปลาหมึกพริกเผา หยังได้เบิด ทุกอย่างเลยสร้างเอาเลย กับเขาคะน้าน่ะขาดไหมโจ้
อืม
แปลกกันว่า อร่อยก็บ่มีเลยบักคะน้าน่ะ
โอ้ขาดตลาดบ่
เออขาดตลาดเนี่ย เขาเสียวบ่ได้เลยเสียวน่ะ แปลกกันว่า เจ้าผักอื่นน่ะหลายผัก
ก็น่าไปซื้อยายทองเด้อยายทองหลาย
คะน้าหลายอยู่นี่ก็หลายนี่เฮามาหลายอยู่
บ่
มันน่ะบ่มีคนลูกค้าสั่งซื่อ
เอามาสามมัด
โอ้ยมัดบักไง
อืม
เอามาแค่ซองเดียว
ร้อนๆพี่น้องเอ้ย ร้อนคักมื้อนี้ เข้าหน้าร้อนแล้ว บรรยากาศสามสิบ สามสิบกว่าองศาแล้ว
เดี๋ยวว่าลองเบิ่งกัน
มื้อนี้ อืม
มันจะกินพริกแกงหลาย
อืม
ท่านผู้มักบ่เป็นหยังว่าท่านผู้มัก พริกแกงว่า เขาเรากินบ่ได้
คืออยู่เดะพริกแกงนี่ ข้อยละมักมักกินอยู่พริกแกง มันหอม
เขาไปมักพริกเผาเขาน่ะหวานเด้พริกเผาออกหวานเด้ เข้มข้นออกหวานอืม
พริกเผาก็ได้คันมันมีหวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ เดี๋ยวก่อน หมูกรอบเขาบ่มีซื้อจู่เขาบ่เฮ็ดซื้อ เดี๋ยวนี้เฮ็ดอยู่ดอก มาทอดเอง บ่ได้เฮ็ดนั่นนี่บ่ได้ซื้อมาเด้เขาทอดเอง
อืม ทอดเองก็ดีคือกันหมูกรอบ
โอ้ยทอดเองอยู่เขาเฮ็ดอยู่เฮ็ดโอ้ยขายดีก็ได้อยู่รู้กัน
อืม
ขายหมูกรอบหมูกรอบสามกิโลนี่เบิดก็เดียวก็เบิด ก็เดียวก็เบิดก็เดียวก็เบิด หมูกรอบไข่เจียวหมูสับ
อืม
ข้าวผัดไข่เจียวหมูสับกับเป็นคะน้าหมูกรอบกะเพราหมูกรอบ คะน้าหมูสิ้น เขาเล่นเขายิงกัน คะน้าทะเล ออกอันนี้ออกดีกว่า